ยามเย็นวันนี้ บรรยากาศยามเย็นมื้อนี้หลวงปู่ได้ขึ้นมาดูญาติโยมขนกระเบื้องเนาะ เบิ่งคักแท้วะ สายตาเนาะ โอ้เนาะ นี่มีญาติธรรมจากบ้านใกล้ๆ ก็มาช่วยขนกระเบื้องขึ้นมุงหลังคาฝั่งทิศเหนือนะ ก็เกือบเสร็จละ พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งก็น่าจะเสร็จ เราจะได้เอาขึ้นเต็มมุงให้เรียบร้อยนะ หลวงปู่ โอ้ บุญหลายสายยาวเลยสุเจ้า สร้างบารมี สร้างฮ่มบังหัวให้เจ้าของเนาะปู่เนาะ สร้างฮ่มบังหัว หลวงปู่ไปเลาะศรีสะเกษอุบลกลับมา มาเบิ่งงานต่อบาด ดีบ่ปู่ ดีบ่ ฮะ ดีคือบ่ดี สิได้แล้วไวๆ ยังแหงนขึ้นเบิ่งสูงเลยแม่ล่ะ โอ้ย พู้น เบิ่งเพิ่นแหงนขึ้นเบิ่ง หลวงปู่แหงนหน้าขึ้นไปมองดู เขามุงหลังคาอยู่สูงๆ วะ พี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงเขาก็อยากได้บุญนะ เราก็ไม่ปล่อยโอกาสบุญนี้ให้ผ่านไป เปิดโอกาสให้เขาได้มีส่วนร่วมในบุญในกุศล มีแต่ผู้เฒ่ามาเอาบุญ มีแต่ผู้เฒ่าเนาะมาเอาบุญ เมื่อยบ่เจ้า ฮะ พากันเมื่อยบ่ เมื่อยบ่ปู่ ถามมึงดู เมื่อยบ่ว่าแม่ เมื่อยอยู่บ่ ถามดู ดีใจได้หั่นเนาะ ยิ้มปุ้ยๆ อยู่เพิ่น ดีใจหลาย โอ้ มันสิบ่แม่นสิเหลือเฟืออยู่บ่ล่ะกระเบื้องอะ อยู่ฝั่งพุ้นก็ยัง 30,000 พุ้นบ่ อาจารย์ ฮอดบ่ โอ้ ของเราก็ฝั่งโน้นเสร็จแล้ว ก็เหลือฝั่งนี้ ฝั่งนี้ได้มุงก็น่าจะไม่เกินอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะปิดจ็อบ ยังเหลือกระเบื้อง ยังไม่นำส่งอีก 10,000 กว่าแผ่น หลวงพ่อพระใหญ่เราก็จะได้ตกแต่งท่านแล้ว แดดออกหมดฝน หลวงพ่อพระเขียว ฝั่งพุ้นคือบ่เอาขึ้นให้เต็มซะ
ฝั่งพุ้นมันเอาขึ้นแล้วเนี่ยครับ
ตัวมุกนั่นไหม แล้วแม่นบ่ ยังเหลือแต่ฝั่งนี้ มื้ออื่นบ่มาขนให้มันแล้วบ่สูเจ้า
เพิ่นยังสิทาสีเหล็กซะก่อนเพิ่นว่า
บ่
นัดวันเสาร์ใหม่ครับ
นัดวันเสาร์
โอ้ ก็ยังดนแท้ แล้วบ่ล่ะ สิแล้วให้บ่
ให้ทางนี้มุงผ้า
ให้ทางนี้มุงผ้าแล้ว
มุกนั่นก็พอแล้วเด้เนาะ ยังเหลือแต่สองอันข้างหน้า ก็เต็ม
อันนี้เติมอีกหลายอยู่ครับ เติมอีกหลายอยู่
โอ้ บ่เหลือหลายบ่ทั่วบ่กระเบื้องนี่บ่ <laughs> สิบ่ได้กุดน้อยหลังหนึ่งเหรอวะ ใช่มันเห็นบ่อาจารย์ แผ่นทรายมันไหม เอาไว้นี่บ่ แผ่นชายแผ่นชาย แผ่นชาย โอ้เมื่อเบิดแล้วขึ้นมาว่าเมื่อละปู่เขาเมื่อละ เขาเมื่อเบิดละปู่ โอ้เอาคืนทั้งสูงแล้วก็สว่าง เอาไว้ให้ปิดสันมันก่อนตัวน่ะ ครอบสันตะเข้แล้วยัง จึงมุ่ง แต่งสันตะเข้มาให้แล้วเลย ว่างมองช่อฟ้าเลย แล้วจึงไล่ใส่ลงมาเรือไว้จัก เม็ดหนึ่งเนี่ยพอได้ย่าง ใส่ตุบ นี่คือไปไหวบ่ ว้าหลวงปู่นี่แล้วไว้ถ้าหลวงปู่ฮะ เมื่อแล้วเมื่อแล้ว เขากลับแล้ววันนี้ เดี๋ยววันเสาร์หน้ามาใหม่แล้วใครอยากได้บุญก็มา ไปอยู่ไหนจะได้ร่มได้เย็น ทำร่มบังเงาให้กับ เราเองแล้ว โอ้ก็เลี้ยวขึ้นสูงแท้ล่ะ มองขึ้นสูงแล้วปลายหลังคาพอได้ปู่นะ โอ้สายตาเพิ่นนะเลือกกินเลยเลี้ยวเบิ่งยอดแหลมเพิ่นได้ปู่ครับคุณนะ โอ้ หลวงปู่ฝั่งนั้นยังไปบ่ได้เลยปู่อ้อมบ่ได้ ยังอ้อมไปไม่ได้ยังอ้อมไปไม่ได้ ว่าได้เอาโดรนมาบินเนาะช่วง มุ่งแล้ว จะตัดรูปบุญกฐินใส่จะแจ้งข่าวบุญกฐิน วันที่4ที่5พฤศจิกา ทอดกฐินวัดไตรสิกขา คนงานเขาเลิกงานแล้ววันนี้ พาหลวงปู่ขึ้นมามองแล้ว ดีใจหลายแล้ว ดีใจหลายแล้ววะดีใจหลายวะ ดีใจหลายเนาะปู่เนี่ย ยิ้มดูยิ้มดู ยิ้มให้เบิ่งในแล้ว ดีใจหลายวะ ศาลาเสียงทอง เราก็มุงแล้ว งานข้างบนก็เกือบจะเสร็จเรียบร้อยแล้วตัวโครงสร้างกับหลังคา เหลืออีกประมาณ 30% ก็ยังรอแต่ช่อฟ้านะทีนี้ไม่รู้จะได้วันไหน ช่อฟ้าเราอีกนานนะอีกนานนะ เห็นบอกว่าออกพรรษาจะได้มาให้อันเดียว นะปู่ ป้าเฮาลงเมื่อคือกัน เฮากับลงเมื่อคือกันเขาเมื่อเฮาก็เมื่อเนาะปู่เนาะ บ่ได้ขึ้นถึงองค์พระเบิ่งเนาะทางสูงๆ โอ้โอ้โอ้ ไปว้าหลวงปู่เนี่ยหัวสั่นหัวค้อนก็ยอมเนาะคันได้ขึ้นมา ใต้สิกขาราม เนาะฮะ ใต้สิกขาราม ไปเอากันเลย มาด้านนี้ด้านนี้ ภายในตัวอุโบสถของเราหลังใหญ่ โอ้หลวงปู่ พระเขียวเรา สง่างาม นะ ตอนนี้ก็ไม่ได้ไปดูทิวทัศน์ฝั่งสปป.ลาวเลยหลวงปู่
ภูเขาเลยนะ
บ่เห็นภูเขาแล้วมื้อนี้ นั่งร้านมันบัง ขับวนไปไม่ได้ โอ้ฝั่งนี้ก็สวยงามแล้วของหลวงปู่ เอาขึ้นไว้พอหมดแล้ว มุกน้อยเด้คือยังบ่ทันใส่ตัวหนา ยังบ่มีอยู่ คือว่าเต็มแล้ว เต็มยังไงยังไม่ขึ้นเลย เนาะปู่เนาะ ปู่เนาะ ถอยเขาวางนี่พอเจ้าจึงเห็นเทิงหลังคาตัวนี้ หลวงปู่เบิ่งทางพี่แล้วมานี่ ทางนี้แล้วได้ฝั่ง ก็ยังเหลือฝั่งโน้น อันนี้ก็จะกลับไปส่ง ญาติโยมเขาแล้ว ไปส่งเขามาทำบุญ โอ้หลวงปู่นี่นั่งเบิ่งอย่างเดียวคนมองสูงๆนู่น ฝั่งนี้ก็ใกล้จะเรียบร้อย ก็เหลือแต่โบกปูนทับ สันตะเข้ ทำที่ใส่ช่อฟ้าใส่สัตตบริภัณฑ์ข้างบน ฝั่งนี้ก็มุงอะไรเรียบร้อยแล้วก็น่าจะเก็บงาน ข้างบนอีกสักเดือนหนึ่งก็น่าจะโอเค เราก็จะได้มาตกแต่งข้างล่าง ใส่ฝ้าหุ้มเสา ลายปั้นปูนปั้นอะไรเข้าไป หลวงพ่อ องค์ปฐมเราก็จะได้ตกแต่งช่วงที่หมดฝนช่วงนี้ยังฝน ปะโปสียังไม่ได้ หลวงปู่ปู่ก็เบิ่งขักแท้ ฮะ หลวงปู่นี่เบิ่งขักขนาดนี้ สายตาเลือกกินขนาดสายตาเนี่ยโอ้ เนาะปู่เนาะ ดีบ่ปู่ดีบ่ ดีบ่ ดีบ่ ดีคือบ่ดี ดีคือบ่ดี แล้วไวบ่ปู่
วันนี้เกือบเสร็จ เกือบเสร็จ
วันเสาร์หน้าก็น่าจะเสร็จ มุงไปเรื่อยๆ ได้ทับสันตะเข้ไปเรื่อยๆ ได้ทำเก็บงานข้างบนให้เสร็จให้แล้ว โอ้ กระเบื้องฝั่งนี้ก็ยังหลายอยู่ซะ ว่าแม่นสิเหลือปะโถบ่สุยอก จักแล้ว น้ำมื้อนี้เด้ บ่ทันใส่เบิดอยู่ ฮะ บ่ เหลือแล้ว จักว่า เหลือดีกว่าบ่พอ น้องปู่ เหลือดีกว่าไม่พอ ไม่พอดีกว่าเหลือ เหลือดีกว่าไม่พอ เหลือดีกว่าไม่พอเนาะพ่อเนาะ เหลือดีกว่าบ่พอเนาะปู่เนาะ แม่นบ่ หลวงปู่ หลวงปู่เราเบิ่งคักได้เรา หันหน้ามาพี้เร็ว หันหน้ามาทางนี้เนี่ยเร็ว สีเหลื่อมงามเนาะ มันตัดกับลายสีขาวแล้วบ่เนี่ย เลาะสันตะเข้มัน
ไกล ไกลก็สวย
พ่อใหญ่ทองจันทร์แล้วว่ามันเข้ากับธรรมชาติดีสีเนี่ย ศาลาเสียงทอง คืออยากได้แท้ศาลาเสียงทองให้ปู่ เว้ามาตั้งแต่ครูบาเป็นเด็กน้อย ฮู้เมื่อความศาลาเสียงทองปู่เว้า นี่ก็เฒ่าอายุ 40 50 แล้ว แม่นบ่ ให้พรเพิ่นเร็ว เอวังโหนตุ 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 นั่นไหม ให้พรเพิ่นเร็ว เพิ่นบ่มาซอยเจ้าได้บัด เอาปู่เนาะ
แผ่นตารางเมตรหนึ่งมันจะแผ่น
60 หลวงปู่ พอไว้แค่นี้ก่อน